สวัสดีครับทุกคนนี่คือ เอาเสียงปกติผมเลยนะ สวัสดีครับทุกคนนี่คือ obby ของพี่เบสนะทุกคนถ้าทุกคนรู้จักพี่เบสก็จะเป็นคนหนึ่งใน obby ทดสอบออกแล้วนะจากตรงนี้ คนที่ผมว่าจะนี่คือตัวของพี่เบสและนี่ก็คือ map ครับ ผมว่าผมไม่เอาดีกว่า เป็น obby ที่พี่เบสเขาสร้างไว้ให้ทุกคนมาทดลองเล่นกันนะทุกคนใครอันนี้คือการ wall hop ที่พี่เบสเขายังไม่ผ่านใครเก่งกว่าพี่เบสก็ มีคนดัง ด้วยนะแต่ว่าวันนี้ ผมคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี ความจริงมันต้องเปิดติดต่อเราไปแต่คนดังก็แต่เขาไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ แล้วก็เป็น obby ของพี่เบสนะอันนี้จะเป็นโหมดง่าย จะเป็นโหมดนี้เลยทุกคน นี่ ตรงนี้จะเป็นโหมดยากผมก็เลยไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบทดสอบพี่เป็ดกันนะ ทดสอบ โอ้ยอะไรนะไม่เจอ แป๊บนึงนะหาก่อน แป๊บนึง อ๋อน่าจะหายมั้ง ถ้างั้น ไปที่ชุมชนพี่เบสนะ แล้วก็ไปที่ พันผมเนี่ย ยังไม่มีใครเข้ากลุ่มแล้วนะเนี่ยอ๋อผมเสียใจมากเลยไม่มีใครเข้ากลุ่ม นี่คือกลุ่มนี่แบบนี้ นี่ฮะทุกคนแบบนี้ทดสอบระดับของริเวอร์ของคุณนี่แหละ จะเป็นเชียร์นะถ้าเกิดได้ยินเสียง วิดีโออะไรพวกนี้ไม่ต้องมา แต่ผมจะข้ามตรงนี้นะ มาถึงจุดที่ผม คิดว่ามันพลาดบ่อยที่สุดก็น่าเป็นจุดนี้มั้ง ไม่ใช่ ตรงนี้ให้เรากดชิปล็อกเอ้า ตรงนี้ tier 5นะ ผมอยู่ในระดับ tier 5นี่ก็จะเป็นการทดสอบของพี่เบส ตรงนี้ก็พลาด อุ้ย เพราะผมเคยเล่นของพี่เบสมาก็จะเป็น ก็จะตามนี้เลยทุกคน ทุกคนไม่ต้องทำตามผมนะก็คือให้ เราเอาเท้าเนี่ย เอาเท้าไว้ประมาณนี้นี่ คิดถึงพี่เบสนั้นแหละมาเล่นแบบเขาหน่อยเขาเพิ่งสร้างอีกแบบนึงแยกกัน เขาได้ลบออกไปแล้วนะผู้สร้าง เขาได้ลบออกไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น tier 6นะผมก็อยู่ช่วง tier 6 tier พวกนี้ก็ยากมาก เดี๋ยวผมจะพามาเล่นนะนี่ พามาดู obby ของพี่เบส ก็อยู่ตามระดับของเขานะทุกคน ถ้าอยู่ tier 6ก็ถือว่า ขึ้นหอคอยถึง17มีด้วยนะนู่นนะทุกคน แล้วก็ตาม ที่ทุกคน ได้เคยเห็นภาพไปแล้วก็จะเป็นหอคอยอันเก่าของพี่เบส เวอร์ชัน OG ไม่ถูกต้องนะทุกคนจะเป็นเวอร์ชันนี้ นี่ครับทุกคน จะมีรูปของพี่เบสด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเอามาให้ดูรูปของพี่เบส นี่ มันคือรูปแบบของพี่เบส แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็น obby ผ่านมาเรื่อยๆผ่านมา เว้ยเดี๋ยวทุกคนไล่ตานะเดี๋ยวผมค่อยๆเหมือนกล้องบินไปเรื่อยๆ เนี่ย tier 17ใครผ่านมาได้นี่เก่งมากเก่งกว่าพี่เบส นี่คือ tier 14แล้ว แล้วก็มาเรื่อยๆ tier 15 tier 16อะ นี่คือตำนานของคุณนะ tier 17ผมไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็น เพียงแค่นี้นะทุกคนผมจะจบไว้คลิปสั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปละครับ